ฟ้าสีคราม ลมเย็นสดใส
โอทะเลดำ
จันงามสดใส
ฟ้าที่คาสดใส มองเห็นเรือใบ
สบายได้เลย
แล่นอยู่ใน ทะเล ทะเล
ทะเล
ลอง
ทราย
ทะเล
ข้ามแล้ว โอ้แต่กี้ขัดคลิปไปนะครับก็เดี๋ยวสวัสดีด้วยนะอย่างไรกันเลย
โอทะเลกันงา
ในเซิร์ฟเวอร์พาสอง
ม
สวัสดีครับวันนี้พบกับ
ที่ สดใส
ครับ เราก็มาพัฒนากันบ้านกันแล้ว
มองเห็นเรือใบเรือใบ ลำ
สร้างบ้านเสร็จกันแล้วทั้งสร้าง
แล่นใน ท่าลงดี
รูทางลงเหมืองไว้เรียบร้อยแล้ว ฟึบนี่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 
แม่เสียงเกมหาย
พวกรูเมืองหรือขุดเอง
แล้วก็ ขึ้นไม่รอด
ทำไม เป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจ
แต่ผมเข้าใจแล้วอะ
ร้องเพลงอยู่ เออ
เออ
บังคับกล่องครับแล้วไม่ใช่
เหมืองเราต้องขุดใหม่หมดเลยบอล
ทำไม
บอลบักออกเอาเว้ย
พี่นิวบักเลยเหรอ
เนี่ยต้องขุดใหม่หมดเลย
ไหน
มาดูดิ
ไหนพี่นิว
เหมืองด้านบนที่บอลขุดอะ ออกหมดเลย
ไม่เป็นไรกดมาดิ
แต่งั้นเราก็เจอ iron นะครับนี่ iron หกอัน ที่จริงเจอตั้งยี่สิบอันจะอยู่บนบ้านนะครับก็ขอต่อบันไดกัน
มันเลยสิ
อืมจะกระจก
วางผิดอีก
พานี้กี่นาทีเหรอ
สิบนาทีก็พอ
เราชาร์จแบต
รถถ่ายวันละสองคลิปนั่นแหละ
ไม่รู้ว่าเคยถ่ายชั่วโมงเลยนะ
อะไร
เนี่ย ถ่ายคลิปอะ
ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปเป็นชั่วโมง
ก็ไม่ต้อง
เครื่องเฟรมถ่ายได้ไหมล่ะ
ไม่ได้พี่นิวอะ
ไม่ได้
ทำไมอะ
ข้อมูลมันเยอะ อัพโหลดแม่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง
พี่นิวดูบอลอะมันต้องสองชั่วโมง
บอลนั่นมันบอล
นั่น
ก็ถ่ายกันด้วยกล้องเว้ย
นิวอะ โทรศัพท์ใช่ปะ
พี่นิว เดี๋ยวมอนะ
จะละในทะเลมีทะเลแสนงาม
พี่นิวเดี๋ยวมอนะ
อืม
จะไปหาเกาะแบบ
ไปทำไมเราก็มา ช่วยกันสร้างบ้านกันเดียว
จะเป็นดี
ปอนจะรีบไปไหนเนี่ย
เนี่ย พี่นิวจะย้ายบ้านเหรอ
ก่อนไม่ได้รีบ
อะไร
พี่นิวจะย้ายบ้านเหรอ
ไม่ได้จะย้ายปอนมันจะย้าย
ก่อนยังไม่อยากขอใหญ่บ้าง
บ้านจะไปเกาะอื่นทำไม
ก็แค่ไปดูจะมีอะไรบ้าง
นี่น้ำนี่เราก็สร้างทางขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วแบบขึ้นจะได้หรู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  หรูหรูหน่อย อัดเรา frame rate ตกจริงๆ
มันก็ตกเนี่ย
ฮะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันดี
ขี่
เดี่ยว
ลาด
ตรง
ไหน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฮะ
โยส
แต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวเลิกกันฮะ วันนี้อยู่กับ
นี่ล็อกซ่าซ่ากันอีกแล้วโอ้ย
ตัดไม้ปะ
ไม่ใช่ละ
เอ่อ
พี่เนียวนี่ดาบหนูนะ
พี่นิวเรือคันไหนอะ
เฮ้ย
พี่นิว
นี่นะอันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
พี่นิว
แล้วหนูก็มีอันไหนอีกอันนะ
พี่นิว พี่นิว
อะไร
เรือมันต้องใช้สติ๊กว่ะ
เออนี่ไงมีสองอัน
ต้องใช้สิ
สติ๊กอะนะ
ใช้ไอ้นี่เออ
เอาไม้
shovel กับ ไม้แค่นั้นเอง
เออว่ะลืมไปเลย
ตัดเกาะไม้ได้แล้วกัน ทำท่าเรือ
แบตมีหกเอ้ยแบตมีห้า
มันไม่มีพิษมันไม่มีไอ้นั่นนะเว้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้มันกดปุ๊บปล่อยเรือออกอะ
บอล
อ๋อ
บอลเห็นอะไรไหม
อะไร
เนี่ย
ต้นไม้ครับเราต้องตัดให้หมดไม่นั้นมันจะดูไม่
จบ
นี่ก็คือต้นไม้ที่ปอนปลูกไว้ตั้งแต่ภาคภาคแรกนะมันก็โตแล้ว
อืมสองสามวันนี้ใช่ป่ะครับ
เท่นะ
อืม กดแล้ว เทมาจ่อหรอ โอ้พี่นิวพายเรือเร็วด้วย ดูดิพายเร็วปกติใช่ป่ะ
ปกติครับปกติ
อืมอย่างรวดเร็วโอ้โห
ในเตาเผาก็ยังมีไอรอนอยู่อีกสามวัน
ว้าวสเปลไว้ล่ะถึงไม่ใช่ละ
เราได้กระจกมาก็เอาเผากระจกต่อเลยครับ อย่าโมลีรอ
ถ้า รีรอรอรี ถ้าภาคนี้อัปเดตถ้าเรือชนมันแตกอ่ะ
ไม่ได้จะเผา ก็ชิบหายสิ
ก็มันแตกได้
ไม่ได้
มาดู
ถ้าภาคนี้นะ เดี๋ยวขอลองทดลองดูก่อน ถ้าไม่แตกได้ก็ดี
เห็นบอลดิฟไปตรงนู้นละนะ
แตกไม่ได้
วันนี้เราก็ไปปลาครับ
ไม่แตกไม่แตกแตกได้ไหม
เดี๋ยวจะตกได้เลย
ปลา
เออลืมลืมลืม
เราขอฟิตดิได้เลย เคยดูหลอดอาหารเองบ้างไหม มันจะกระเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวแล้วอะ
เดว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 มันมิวค่ะ
อืมปลาว่ายน้ำ
ไปเลย ป่ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตกไม่โดน อะไรอะ เออไปแล้ว
วันชักกระเดว
มาดิ
เอ้ยนิ้วตาปอนไปอยู่อ่ะ
ก็ตกปลาดิ
เอาชิดปอนโดนนิ้วขังไว้อยู่แล้วเพราะเพราะเป็นใหญ่ ตกปลาอยู่แล้วคราวนี้นิ้วก็ลงมานี่อย่าเพิ่งนิ้วนิ้วนั่งเรืออยู่กับปอนปอนปอนขึ้นเรือมามันนั่งเรือได้สองคน
อ้า แป๊บนึงดิ ปอนขอกลับไปเอาเบ็ดแป๊บนึง
เดี๋ยวดิ
แป๊บนึง อ๋อ อ๋อ
ก็กดค้างสิโอเค
เบ็ด ปลาว่ายน้ำ
แบตปอมมีกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไปเร็วอย่านิ้วอย่านิ้วพายไปเองปอน ตอนนี้นั่งเรือสองคนกดได้มาดูแป๊บ เอา
พี่ดูจัก
อื
พี่ดูไปไหนอ่ะ
ม ตกปลาดีกว่า
อืม ไปละ
ตกปลา
ปอเล่นนี่
เรามาตกปลากันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
หมอนโลก จิ้มจมูก
อย่าดี มองแบบนี้ไม่ได้
หมอนโลก หมอนโลก ไม่คือเหลือ
ให้ขึ้น
เฮ้ยมีปอนตามอยู่
เฮ้ย
ไม่ได้
ทำไมไม่มาส่งปอนที่เกาะ
ก็ปอนก็ปอนว่ายกลับไปเองปอนไม่ขึ้นมาบนเรือ
เออ ปอนโดดเรือ
ปอนอยากจมน้ำเออช่วยด้วยข้าพเจ้าจมน้ำ ใครจะได้ไม่น้ำมาช่วยดีพี่นิว
โอ้ส่งไม่ทัน เดี๋ยวมันลอง
เฮ้ย
ปอนจมน้ำจะตายแล้ว
อะไรอยู่จะดู
แล้วมามาจับมือพี่อย่างนี้พี่ก็กดยากเลย
นั่นน่ะที่ใดอ๋อให้ยอมลาฉันลาโด
ดูดูปอนเล่นดูปอนเล่นได้ไอ้เป้า
ได้ปลา
อีเป่า
ได้ปลาปลากระเป้านะเดี๋ยวเราจะมากินกัน
ได้อีเป่า
อืมมันอร่อยแน่ครับ
ถ่ายกินแล้วอร่อย กินเหมือนขนมเล
วันนี้เราตกปลาเล่นๆแป๊บเดียวก็จะสิบนาทีแล้วมา วันนี้มาตกปลามาเอาชีวิตรอดใน part สองนะครับ
หกสิบนาที แปดสิบนาที เก้าร้อยนาทีหนึ่งนาที
สาม สอง หนึ่งจงไม่มีปลา
เฮ้ย ในปลาแซลมอน
นะ
อนอร์มอน
เราเก่งนะเนี่ยเรานับสามสองหนึ่งมาเลย
คือนั่นมันใครเนี่ย ฟิช
เออยังตกปลาอยู่
พี่นิวฟิชอะไร ฟิชเน็ตเน็ตอะไร
เน็ตกาก
กากอะไร
กลางไง
อะไรอ่ะอืมงั้น ดูดิใครกำลังมา
ไหน จะจะแว้นเหรอบอล
แมว
อ๋อ หรือเปล่า ขึ้นไม่ใจต้องเสือ
เอ้ยพี่ดิว อย่าหนีดิ
อื
พี่นิวหนีอ่ะ
ม อืม เฟรม
พี่ดิวชักอ่ะ
เราก็ไปไปตกปลาดีกว่า
เรา
อืมจะตกปลาตรงนี้เลย
ตกอยู่
งั้นกด เอฟ ห้า ตกแล้วกันง่ายดี
ง่ายเหรอ มันเผื่อพูดมันทางเนี้ย
งั้นมาตกฝั่งนี้แล้วกัน <laughs> แม่งนั่งเรือได้สองคนแม่งโคตรเท่
เงา
เขาตกปลาได้ห้าตัวก่อน
พี่นิวมาแล้ว
ได้ปลาอะไร
เอาปลาตก ปลามันตกอ่ะ
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะขี้
ปลาตก